สร้าง branding ให้ติดตลาดไวและขายดีด้วย 4 หัวใจหลักสำคัญนี้ค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะคะครูที่ในฐานะบุคคลหนึ่งนะคะ ที่ออกมาสร้างตัวตนออกมาสร้าง branding ของตนเอง ที่เริ่มต้นจากศูนย์เลยด้วยซ้ำนะคะ ยังไม่เป็นที่รู้จักยังไม่มีสินค้า ยังไม่มีธุรกิจยังไม่มีรายได้ แต่ระยะเวลาผ่านไปนะคะ เพียงแค่ 3 เดือนเท่านั้นครูที่มีรายได้ที่เกิดขึ้นจากการสร้าง branding ของตนเอง และกลายเป็นเจ้าของธุรกิจที่มี process การสร้างธุรกิจที่สั้นมากๆ มันเป็นอะไรที่เติบโตไวมากๆ และทั้งหมดทั้งมวลครูเคที่ไม่ได้ยิง ad ออร์แกนิกล้วนๆเลย และนี่คือหัวใจหลักของการสร้างแบรนด์ของครูเคที่ซึ่งเป็นสูตรสำเร็จเอามาสอนให้กับคนที่อยากจะเริ่มต้นสร้าง branding สร้างตัวตนบนออนไลน์ เพื่อขายสินค้าเพื่อเอื้อธุรกิจของตนเอง เพื่อสร้างธุรกิจใหม่ เพื่อรับรายได้ใหม่ๆ หรือต่อยอดธุรกิจเดิมๆก็ตามนะคะ ให้คุณจับจุดได้ถูกต้องและไปถูกทางค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ถ้าคุณอยากจะเป็นแบรนด์ที่เติบโตไวสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญค่ะ นั่นคือ positioning positioning คือการวางตำแหน่งในใจของลูกค้า มันไม่ใช่แค่เป็นการบอกลูกค้าว่าฉันเป็นใคร ฉันเป็นใคร แต่การวาง positioning มันเป็นการบอกลูกค้าว่า คุณมีความแตกต่างกับตลาดหรือคนอื่นยังไง การวาง positioning ที่ดีนะคะ คือคุณจะต้องทำให้คนจดจำคุณได้ใน 3 วินาทีแรก คือถ้าพูดถึงชื่อคุณก็ต้องรู้เลยว่าคุณทำเรื่องอะไร อย่างเช่น พูดถึงครูที่ครูที่สอนอะไร สอนเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ หรือว่าสอนให้ผู้หญิงเลอค่า มั่นใจมากขึ้น ทรงพลังมากขึ้น อันนี้คนก็จะจำครูได้ เอาง่าย ๆ เลย ถ้านึกถึงเรื่องอะไรเป็นคุณไหม และถ้านึกถึงคุณ คุณพูดถึงเรื่องอะไร นั่นแหละคือการวาง positioning ต้องทำให้คนจำได้ใน 3 วินาทีแรกค่ะ อย่างต่อไปนะคะ positioning ที่ชัดเจนจะต้องเป็นสิ่งที่โดดเด่นโดยที่ไม่ต้องแข่ง จะทำให้คนเนี่ยตัดคู่แข่งออกไปเลย พอนึกถึงคุณก็ไม่นึกถึงใครอีกแล้ว เพราะว่าลูกค้าเขารู้ว่าคุณมีความโดดเด่นยังไง ข้อที่2นะคะ ถ้าคุณอยากจะเป็นแบรนด์ที่ติดตลาดไวและขายดี คุณจะต้องมีหัวใจของการเล่าเรื่อง คือเล่ามาจากความอิน อินมาจากหัวใจของคุณนะคะ ที่อยากจะส่งมอบคุณค่าอะไรบางอย่างให้กับผู้คน ไม่ใช่แค่ออกมาเล่าว่าคุณเก่งเรื่องอะไร คุณรู้อะไรมา คุณรู้ที่สุด คุณเก่งที่สุดครูบอกเลยนะคะว่าคนไม่ได้ซื้อคุณ ไม่ได้ชอบคุณ ไม่ได้ติดตามคุณ เพราะคุณเก่ง แต่คนซื้อคุณติดตามคุณและชอบคุณเพราะคุณเจ๋ง และความเจ๋งคืออะไร ความเจ๋งมันคือการทำให้ลูกค้าเชื่อมโยงกับคุณด้วยความรู้สึก เพราะเราเป็นมนุษย์ใช่ไหมคะ ฟังให้ดีนะคะ คนจะจดจำคุณได้ดี เพราะคุณทำให้เขารู้สึก ไม่ใช่แค่รู้จัก และเมื่อไหร่ถ้าเขาจะซื้ออะไรคุณบางอย่าง แน่นอนเขาไม่ได้ซื้อคุณเพราะคุณเก่ง คุณรู้มากที่สุด แต่เขาซื้อคุณเพราะเขารักคุณค่ะ ต่อไปข้อที่3นะคะก็คืออย่ากลัวการขาย หลายๆ คนบอกเลยพูดถึงการขายนี่กลัวมากเลยยิ่งกว่าผีซะอีกนะคะ เพราะคิดว่าอะไร เพราะคิดว่าการขายคือการไปง้อไปขอไปตื้อลูกค้า มันทำให้เรารู้สึกไม่มีศักดิ์ศรี มันทำให้เรารู้สึกเหมือนไปขอเขาอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ถ้าคุณอยากจะเป็นแบรนด์ที่เติบโตไวอย่ากลัวการขาย เพราะการขายคือการทำให้คุณค่ามีตัวตนอย่างแท้จริง คนจะตั้งใจจริงๆกับสิ่งที่เขาลงทุนด้วย และถ้าเขาได้ซื้ออะไรบางอย่างของคุณและชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงไป คุณก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้เขาดีขึ้นครูบอกเลยว่าการขายเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้แบรนด์ของคุณที่แข็งแรงและเติบโตไว การที่คุณมั่นใจในการขาย มันทำให้คนเชื่อมั่นด้วยว่าเฮ้ยของคุณมันเจ๋งจริงๆ ถ้าคุณไม่เจ๋งจริงคุณไม่กล้าขายหรอกจริงไหมคะ ถ้าคุณไม่กล้าขาย ลูกค้าก็จะไม่รู้ว่าคุณสามารถช่วยอะไรเขาได้บ้าง คนที่เขามาติดตามคุณเนี่ยเขาไม่ได้ตามมาด้วยความบังเอิญนะคะ แต่เขากำลังตามหาทางรอดที่จะช่วยอะไรบางอย่างให้กับเขาได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ขายเขา เขาก็จะไปซื้อกับคนอื่น แต่ที่สำคัญนะคะ คุณจะต้องส่งมอบสินค้าที่มีความคุ้มค่า และมีคุณภาพดีจริงๆ ออกไปให้กับลูกค้านะคะ อย่างต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 4 คือการใช้เครื่องมือ AI เข้ามาช่วยในการสร้าง branding ของคุณค่ะ คุณเริ่มต้นออกมาสร้างตัวตนวันแรก คุณสามารถที่จะเติบโตและโด่งดังได้เลย ถ้าคุณเอาเครื่องมือ AI มาช่วยอำนวยความสะดวกของคุณในการสร้าง branding นะคะ เพราะว่า AI เนี่ยมันเจ๋งกว่ามนุษย์เยอะมากนะคะ ในตอนที่เริ่มต้นของครูที่นะคะที่สร้างตัวตนสร้าง branding เนี่ยกว่าครูที่จะมีข้อมูลที่เจ๋งๆ ออกมาสอนคน กว่าครูจะเริ่มต้นทำ process ใดๆต่างๆนะคะ แต่ละขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการเขียนโพสต์ เขียนขาย ไม่ว่าจะเป็นการคิดคอนเทนต์ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเนื้อหาสร้างคอร์สสร้างอีบุ๊กมันเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะเข้าถึงยากแล้วก็ต้องใช้เวลาต้องใช้แรงของตัวเองเยอะมากนะคะกว่าจะเติบโตเป็นแบรนด์หนึ่งแบรนด์ ถ้าหัวใจไม่ให้ถ้าใจไม่นำมาเนี่ยคงจะไม่เติบโตได้นะคะ แต่ในยุคนี้นะคะใครๆก็โตได้ เพราะว่าเครื่องมือเนี่ยมันเอื้อต่อการเติบโตของคุณน่ะการที่คุณรู้จักที่จะเอา AI เข้ามาช่วยเพื่อสร้าง branding ให้กับตนเอง 1 แหละ คุณจะช่วย save แรงของตนเอง 2 คุณจะได้ข้อมูลและเนื้อหาที่เจ๋งๆ จากห้องสมุดทั่วโลกมากองรวมกันไว้อยู่ในมือถือของเราแค่เครื่องเดียว ง่ายมากๆ และนั่นเป็นจุดหนึ่งนะคะที่ทำให้คุณโตไวแม้ว่าคุณจะยังมีผู้ติดตามที่ยังน้อยอยู่หรือไม่มีผู้ติดตามเลย คุณสามารถขายของได้ตั้งแต่ช่วงแรกๆเลย ถ้าโพสต์นั้นของคุณมันเป็นโพสต์ที่เจ๋งจริงๆ และเป็นโพสต์ที่ไวรัล มีคนสนใจเยอะมาก คุณสามารถขายสินค้าได้เลย โดยที่ไม่ต้องแคร์ follower ไม่เหมือนเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ไม่เหมือนเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะคะ ถ้าคุณจะขายสินค้าอะไรได้สักอย่างหนึ่ง คุณจะต้องออกมาสร้างคุณค่าให้กับผู้คนเยอะๆ ออกมาสอนฟรีเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะให้คนมาติดตามคุณ และให้คนที่ติดตามนั้นเขาซื้อของของคุณ แต่ในยุคนี้นะคะ แม้ว่าเขาจะไม่รู้จักคุณก็ตาม ถ้าข้อมูลที่คุณส่งออกไปเป็นสิ่งที่เขากำลังตามหา เป็นสิ่งที่จะช่วยเขาได้ เขาซื้อคุณเลยง่ายมากๆ ในการสร้าง branding ในยุคนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณจะไปไวไปได้ไกลกว่า จะต้องใช้เครื่องมือ AI เข้ามาเป็นตัวช่วยนะคะที่สำคัญของคุณนะ คุณจะเติบโตไวและไปไกลมาก และทำรายได้ได้สูงด้วยค่ะ แต่ถ้าใครยังรู้สึกว่าเฮ้ยการใช้ AI มันยากหรือเปล่า แล้วมันจะใช้ยังไงในการสั่งงานเขาใช้ยังไม่เป็นเลย เพราะเคยเข้าไปลองเล่นแล้ว แต่มันไม่เห็นจะ work สักเท่าไหร่นะคะ นั่นแหละค่ะ คือเราจะต้องพัฒนา develop เขา training เขานะคะ เพราะว่า AI เนี่ยเขาก็จะจดจำการใช้งานของคุณว่าคุณสั่งอะไรเขาไปนะคะ ถ้าคำสั่งของคุณไม่ใช่คำสั่งที่ดึงศักยภาพของ AI AI ของคุณก็จะยังเป็น baby ยังไม่เก่ง ยังไม่ฉลาด เวลาที่คุณสั่งงานออกไปมันก็จะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณอยากจะมี skill เพิ่มขึ้นในเรื่องของการใช้งาน AI เพื่อเอามาสร้าง branding ของตนเองให้เป็นที่จดจำโด่งดังติดตลาดไวและขายดีเนี่ยมาเจอกันได้นะคะคุยที่รับ personal coaching one on one หรือ coaching กันแบบ 1 ต่อ 1 เลย ใครที่กำลังสร้างตัวตนสร้าง branding และเป็นมือใหม่ ลองผิดลองถูกมาเยอะแล้ว จับจุดไม่ได้ไปยังไม่ถูกทางสักที คุณต้องหาพี่เลี้ยง คุณต้องหาโค้ชครูนะคะ มาช่วยในการมองหาจุดบอดของคุณนะ โฟกัสคุณเต็มที่แบบพิเศษ ดูแลกันตลอดระยะเวลา 1 เดือนเต็มๆนะคะ โปรแกรมนี้เหมาะสำหรับคนที่เอาจริงเอาจังแล้ว เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากจะลองผิดลองถูกอีกแล้ว เหมาะสำหรับคนที่อยากจะไปถูกทางถูกจุด แต่ไม่รู้จะไปยังไง เหมาะกับคนที่อยากจะมีพี่เลี้ยงคอยให้คำปรึกษา คอยช่วยเหลืออยู่ใกล้ชิดนะคะ มาเจอกันได้เลย coaching กัน 1 เดือนเต็มๆเลยนะคะสำหรับโปรแกรมนี้นะ หรือว่าจะมาเป็นแบบ Super VIP Group Coaching ก็ได้นะคะ ก็จะ coaching กันแบบเป็นกลุ่มเลย ก็จะได้connection กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยเช่นกันนะคะอ่ะสำหรับใครที่อยากจะมาเรียนเป็นแบบออนไลน์นะคะครูที่ก็มีโปรแกรมที่เกี่ยวกับ AI นะคะ และเป็นคอร์สน้องใหม่เลยนะคะ ที่จะเปิดเป็นสัมมนาในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้นะคะสำหรับคอร์สนี้ก็คือสั่ง AI ผลิตเงินล้านด้วยสินค้าดิจิทัล ผลิต 1 ครั้งรับตังค์ไปตลอด โอ้โห ดีจังเลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าสินค้าดิจิทัลคืออะไร สินค้าดิจิทัลก็คือสินค้าที่ผลิต 1 ครั้งทำให้คุณรับตังค์ไปได้ตลอด ไม่ต้องมานั่งผลิตสินค้าใหม่แหละ มันจะไม่เหมือนสินค้าที่เราผลิตจากโรงงาน พอเรารับมาผลิตมาขายไปมันก็หมด เราต้องผลิตใหม่ใช่ไหมคะ แต่สินค้าดิจิทัลคือผลิตมา 1 ครั้ง คุณสามารถขายออกไปได้ตลอดนะคะ กี่ปีกี่ปีคุณก็ยังสามารถขายได้อยู่ ไม่มีวันหมดอายุ ไม่บูดไม่เน่าไม่เสีย ไม่มีshelf life ที่สำคัญนะคะ กระบวนการผลิตมันสั้นมากง่ายมาก ต้นทุนต่ำมากๆ ขายสินค้าให้กับคน 10 คน หรือจะขายสินค้าให้กับคนหมื่นคน คุณก็ใช้ต้นทุนเท่าเดิมค่ะ นี่คือความ Amazing ของสินค้า Digital Products แล้วก็ครูจะสอนให้คุณใช้ AI ในการสร้างสินค้าที่เป็น Digital Product ที่เกี่ยวกับคอร์สออนไลน์ e-book audio book ต่างๆนะคะ แล้วก็ให้แนวทางการขายของคุณไปด้วยสำหรับคนที่ไม่กล้าออกกล้องจะมาขายยังไงสำหรับคนที่ออกกล้องมันก็ง่ายใช่ไหมคะ ออกมาสร้างตัวตนออกมาขายผ่านไลฟ์ผ่านสื่อวิดีโอ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่ไม่กล้าออกกล้องจะขายได้ยังไงครูที่ก็จะสอนวิธีการใช้เครื่องมือ เพื่อสร้าง AI Virtual Influencer ด้วยนะคะ ในการออกมาหน้ากล้องแทนคุณ ออกมาขายแทนคุณ ออกมาพูดแทนคุณ คุณแค่อยู่เบื้องหลัง แล้วก็สั่งงานเขา แล้วก็รับตังค์นี่คือวิดีโอที่ครูสร้างโดยการใช้ AI เพื่อให้ AI เนี่ยมาขายแทนครูมาพูดหน้ากล้องแทนครู นี่เลยเป็นวิดีโอนี้เลยนะคะครูบอกเลยว่ามันทำง่ายมากๆ ถ้าครูเคที่ทำได้คุณก็ทำได้เช่นกันค่ะ ถ้าใครอยากจะรวยในยุคนี้ครูบอกเลยเป็นเรื่องง่ายมากๆอ่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะสำหรับบัตร VIP 12,900 บาทค่ะ บัตร General Sitting นะคะอยู่ที่ 8,900 บาทเท่านั้น บัตรออนไลน์ 8,900 บาท เช่นเดียวกันค่ะ ใครสนใจติดต่อทีมงานได้เลยที่ช่องทาง LINE @krukathy นะคะสำหรับใครจะมา Personal Coaching one on one 1ต่อ 1 หรือใครจะมา Super VIP Group Coaching คุณก็จะได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมสัมมนานี้ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ ใครสนใจโปรแกรมไหน ติดต่อทีมงานได้ที่ช่องทาง Line @krukathy หรือจะไปช่องทาง Messenger Facebook ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ